ก็วันนี้ดิฉันอลิสราคุณศรีเจริญ
ผมชานนท์นิมิตธรรมครับ
จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ
ครับผม
ซึ่ง เดือนนี้เดือนอะไรคะ
เดือน ตุลาคมครับเออยัง
ยังไม่
ยังครับ ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับ
มีอะไรกันคะ
เอ่อสิ่งสำคัญก็คือค่ายของคริสตจักรครับผม
ที่สิบสี่ตุลา
ใช่ไหมครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ตุลา
โอเคครับ
ตลกแล้วไหม
ขอโทษครับ
ก็มันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอนะคะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในห้องส่งพร้อมกันกับคณะกรรมการค่าย
ใช่ครับผมวันนี้เป็นวันสำคัญมากคณะกรรมการค่ายแต่ละคนนี่คิวทองมากครับกว่าจะจองได้ใช่ครับพวกเราเหนื่อยมากครับผม
ก็ขอเชิญเปิดตัวท่านกรรมการค่ายนะคะ
ครับผมขอเสียงตบมือกับคณะกรรมการค่ายด้วย
ทางบ้านส่งคำถามมาเยอะไปหมดเลยในตู้ไปรษณีย์นะคะว่าแบบอยากรู้ว่าค่ายเป็นยังไงเราก็เลยได้สัมภาษณ์เชิญพวกเขามาสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ อ่าครับผมท่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ลองดูนะ อาจจะไม่ซ้อมเลยก็ได้
ปรึกษาก่อนนะครับผม
ว่าแต่ไอ้ท่าเมื่อกี้นี่อะไรคะแบบ hello เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหรือว่ามีความหมายสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้สำคัญ
โอเคครับผมก็ ผมกั๊กนะครับผมกั๊กก็จับพลัดจับผลูกันมาจากค่ายปีนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือใดๆเท่าไหร่นะครับเห็นจากท่าเมื่อกี้แล้วนะครับอย่างที่อลิสาครับท่านี้มีความหมายแน่นอนนะฮะสิ่งที่เราทำเมื่อกี้คือสองสองนิ้วโชว์ได้ไหมครับเมื่อกี้เราทำยังไงฮะ Hello ใช่ไหมฮะ เมื่อกี้อาจารย์ชาติชายเปิดมาแล้วคำเทศนาด้วยภาษาจีนนะครับขอสอนนับเลขคนจีนนิดนึงตรงนี้นับเป็นเลขภาษาจีนเป็นเลขอะไรครับน้อง เลขหกใช่ไหมฮะเลขหกเราชูมากี่แขนครับสองข้างหกบวกหกได้เท่าไหร่ครับสิบสองนะครับสิบสองมีนัยยะสำคัญครับพี่อลิสกับพี่ติ๊กเพราะสิบสองคือค่ายครั้งที่สิบสอง
อ๋อ
ใจผูกพันนะครับค่ายครั้งที่สิบสองของคริสตจักรใจผูกพัน
ครับผม
แต่คราวนี้ถ้า Hello ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เท่านั้นครับค่ายที่สิบสองเอ่อค่ายครั้งที่สิบสองค่ายเราก็เลยตั้งชื่อค่ายว่าค่ายโหลนั่นเองนะครับค่ายโหลนะครับสิบสองและอีกนัยยะหนึ่งคือเรื่องการพูดคุยการรู้จักการติดตามแบบ Hello นะครับนี่ก็เลยเป็นเป็นปี
สุดยอด
และสุดท้ายครับเลขสิบสองก็จบอยู่ที่เรื่องของ ชนชาติอิสราเอลสิบสองเผ่านะครับการมาค่ายครั้งนี้เหมือนว่าเราจะไปบุกรุกนะเข้าไปดินแดนแห่งพันธสัญญาถางหญ้ากันเข้าไปเลยทีเดียวนะครับแล้วเราจะจำลองตัวเองเหมือนเป็นสิบสองเผ่าของชนชาติอิสราเอล
โอ้โห เรียกว่าใช่ครับเรียกว่าแน่นจริงๆ
มากเลยค่ะ ก็เมื่อกี้เราก็จบในโซนของการไร้สาระไปนะคะวันนี้เรามาเอ้ยเรามามีสาระกันต่อดีกว่า มีท่านผู้ชมถามว่าฝ่ายรายการเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับก็ชื่อสันนะครับก็เป็น ผู้ดูแลในเรื่องของฝ่ายรายการทีนี้ในค่ายหลายคนจะสงสัยว่าเราไปทำอะไรกันในค่ายเนี่ยก็จะมีความมีสา ระแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆมากมาย แต่ว่าในโซนฝ่ายของฝ่ายรายการเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคำเทศนานะครับ ที่คนที่ไปเข้าค่ายเนี่ยจะมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นผ่านในการเทศนา โดยเราได้เชิญอาจารย์ศึกษาเทพอารีนะครับ ที่จะมาเทศนาพระธรรมให้กับเราได้ฟังกันนะครับ นอกจากการเทศนาแล้วเราก็ยังมีการนมัสการ ทุกคนจะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันแบบเต็มๆนะครับ ว่าเราจะอยู่ในค่ายกันแล้วเราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็ในขณะที่มีการเทศนาใครที่เอาลูกเอาหลานไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราก็จะมีฝ่ายโรงเรียนเด็กที่เราจะดูแลบุตรหลานของท่านให้อยู่ในทางของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีก หลายคนอาจจะกลัวว่านั่งฟังแต่เทศแล้วไม่ได้มีโอกาสได้มีโอกาสเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีโอกาสเสนอไอเดียเราก็มีเวิร์กช็อปนะครับ เวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยไม่ว่าทุกเพศทุกวัยมีโอกาสได้สามารถเข้าไปเสนอความคิดเห็นมีโอกาสได้เรียนรู้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากครับ ก็ฝ่ายรายการประมาณนี้ครับ
ครับก็เมื่อกี้เป็น part ของสาระนะครับคราวนี้มา part ของที่ไม่ค่อยเป็นสาระบ้างนะครับต้องคนนี้เลยครับพี่โอนครับ ครับจะถามว่าในกิจกรรมของค่ายนี้มีอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วในความไร้สาระของเราเนี่ยนะฮะมีเป้าประสงค์อย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเรากลับจากค่ายนะครับเราอยากจะขับเคลื่อนคริสตจักรเราก็เลยจัดกิจกรรมที่อาจจะดูไม่ค่อยมีสาระนะครับแต่ว่าสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับพี่น้องนะฮะเราก็จะไปทั้งสิบสองเผ่าทั้งสิบสองกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะได้ผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับแล้วก็เตรียมอาจจะเหนื่อยนิดนึงเลอะบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็จะแจ้งกันในรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมหลักเราก็จะมี Fancy Night นะครับในคืนสุดท้ายที่เราจะสนุกร่วมกันแล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างไปด้วยกัน นะครับ
กลับมาในสิ่งที่มีสาระกันอีกรอบนึงนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้แน่นอน พี่พลอยทะเบียน ไม่มีใครรู้จักเขาแน่นอน มาสัมภาษณ์ฝ่ายทะเบียนกันบ้างเนี่ย เอ๊ะ
ไม่มีใครรู้จักเขาแน่นอน
เอ้ย ไม่มีใครไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาแน่นอน
นะคะ
เออ
พี่พลอยทะเบียนค่ะมีคนอยากรู้จัก
เป็นมุกกับเป็นมุก
ค่ะก็สำหรับฝ่ายทะเบียนนะคะก็มีมีเรื่องที่จะมาแจ้งนิดนึงก็คือเอ่ออาทิตย์หน้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยาก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้ว ที่พวกเราจะ
อาทิตย์หน้าโอ้โห ค่ะก็วันอาทิตย์หน้านะคะวันที่ ยี่สิบห้า กันยาก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะรับสมัครค่ายกันแล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบมาสมัครได้นะคะสำหรับคนที่แจ้งชื่อเอาไว้เขียนใบสมัครอย่าลืมมาจ่ายเงินด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับใครที่ลืมลงว่ามีแพ้อาหารหรือแพ้แมลงอะไรบ้างแล้วก็ในเรื่องของรถด้วยค่ะว่ามีใครจะไปรถค่ายบ้างหรือว่าจะฝากเอ่อจะจะทิ้งรถไว้ที่นี่จะจะทิ้งรถไว้ที่กทเนี่ยค่ะก็อยากให้รบกวนมาแจ้งฝ่ายทะเบียนนิดนึงค่ะแล้วก็เรื่องเอ่อใบเสร็จมีใครที่โอนมาให้แล้วแล้วก็พลอยออกใบเสร็จไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มารับที่พลอยได้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคเมื่อกี้สาระคราวนี้กลับมาที่ สาระน้อยลงมานิดหนึ่งนะครับคราวนี้เราจะคุยเรื่องถามเรื่องอาหารการกินก็ต้องคนนี้เลยครับเขาบอกมาก็คือพี่เอครับ
ค่ะนอกจากที่ทุกท่านจะได้อิ่มเอมด้านจิตวิญญาณแล้วได้ใช้เรี่ยวแรงกำลังไปกับฝ่ายกิจกรรมแล้วก็ต้องมาเติมเต็มกระเพาะด้วยฝ่ายอาหารนะคะเอดูแลเรื่องสถานที่แล้วก็การเดินทางนะคะขอรับประกันว่าอาหารที่ค่ายเนี่ยจะเป็นอาหารที่แบบครบรสชาติมากตอนเช้าเราจะเริ่มต้นด้วย American Breakfast นะคะแล้วก็เที่ยงเย็นเนี่ยก็คือเป็นอาหารไทยที่ครบรสชาตินะคะต้มผัดแกงทอดน้ำพริกยำนี่ก็คือแบบว่าจัดเต็มมากพร้อมเบรก นะคะพร้อมเบรกด้วยรับประกันว่าไปค่ายครั้งนี้เนี่ยทุกคนจะได้น้ำหนักกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเดินทางนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนว่าอยากจะไปกับรถรถโบสถ์นะคะเราก็จะมีรถบริการเนาะจากกทไปค่ายแล้วก็ค่ายกลับมากทไม่มีใครโดนทิ้งไว้กลางทางแน่นอนนะคะถ้าทุกคนบอกน้องพลอยไว้แล้วว่าจะไปกับรถโบสถ์เนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ยอาจจะมีโดนทิ้งนะคะก็ สำหรับใครที่ขับรถไปเองก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะจะสามารถติดต่อขอรับแผนที่ได้ที่เอนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับท่านกรรมการทุกคนมากเพราะเชื่อว่าทำงานหนักกันมากแล้วก็แต่ละฝ่ายมีแต่ข้อดีแล้วก็ตื่นเต้นมากสำหรับค่ายเดือนหน้าที่จะมาถึงอย่าลืมนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบ สองพันห้า สองพันสิบหก นี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Hello.
ค่ะแล้วก็ขอมอบเวลาต่อไปให้กับ
โอเค อ๋อ ครับก็เมื่อกี้มีคนประกาศมาครับว่ามีคนลืมหูฟังที่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ผมผมไม่ได้เข้าไปห้องน้ำผู้หญิงนะครับแต่ว่ามีมีคนส่งมาฝากประกาศนะครับเป็นหูฟังสีแดงนะครับถ้าเกิดใครลืมก็สามารถรับได้ที่ข้างด้านหลังนะครับผมขอบคุณมาก
ครับน้องชายผมเอง โอเคครับก็มีประชาสัมพันธ์จากกลุ่ม Young Life นิดหน่อยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมสิทธิ์ชัดแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะใช้โอกาสเนี่ยในการที่จะแนะนำกลุ่มของ Young Life ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รู้จัก สีหน้าหน้าตาของทุกคนที่เป็นผู้นำด้วยแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอน้องมัธยมใครจะเป็นมต้นมปลายให้ยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมครับจะได้รู้ เฮ้ยทำไมน้อยจังอ่ะยกสูงๆครับมั่นใจในความเป็นของเรานะครับโอเคเรามีกลุ่มมัธยมนะครับเอ่อกลุ่มมหาลัยรบกวนช่วยยกมือด้วยครับใครที่เรียนมหาลัยอยู่จะเป็นตรีโทหรือเอกก็ได้ โอเค นะครับอ่าแล้วก็กลุ่มยังโปรก็คือกลุ่มที่กำลังทำงานหรือกำลังไม่มีงานทำหางานอยู่นะรบกวนยกมือด้วยนะครับ โอเค ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับก็คือสามกลุ่มนี้เราจะรวมกันคือเรียกว่ากลุ่ม Young Life นะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้แนะนำผู้นำของกลุ่ม Young Life นิดนึงแล้วก็อยากจะบอกว่าผู้นำกลุ่มนี้เป็นเบื้องหลังของการทำงานของ Young Life แล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะทำงานหนักด้วยนะครับในการวางแผนในการอธิษฐานในการที่จะ คิดวางแผนให้กับกลุ่ม Young Life นะครับทุกกิจกรรมในโบสถ์เราก็อยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับผู้นำต่างๆนะครับก็มีอาจารย์ชาติชายนะครับ รบกวนอาจารย์ชาติชายลุกขึ้นด้วยนะโอเคขอเสียงตบมือให้อาจารย์ชาติชายนะครับแล้วก็ภรรยาของอาจารย์ชาติชายคุณอิคุโกะนะครับ เกิน ครับ แล้วก็เรามีพี่อมนะครับประธานกลุ่มยังโปร นะครับ เรามีจ๊ะจ๋าประธานกลุ่มอนุชน เรามีพี่พลอย เป็นคนที่ช่วยเราให้คำปรึกษาหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเป็นผู้ประสานงานนะครับคราวนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแต่ผู้นำเพียงเท่านี้นะครับผู้นำเหล่านี้นี่ก็จะช่วยกันในการอธิษฐานในการออกแบบอะไรกันแต่ว่ายังมีคนผู้นำอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มรุ่นใหม่ขึ้นมาที่เราไว้ไว้วางใจแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ช่วยเหลือเราในการทำกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วก็ในการดูแลเรื่องของการเลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าในโบสถ์เรามีกลุ่มย่อยย่อยๆที่เรียกว่ากลุ่ม Reflection Group นะครับซึ่งในกลุ่ม Reflection Group แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีผู้นำสองคนนะครับที่จะคอยดูแลอยากจะใช้โอกาสนี้แนะนำผู้นำให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รู้จักนะครับถ้ามาได้รบกวนที่จะลุกขึ้นด้วยนะครับ กลุ่มแรกนะครับต้นกล้ากับอลิส อ่า กลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้ชายล้วนตีกับทิว ทิวอยู่ไหมครับทิว โอเคกลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มชายล้วนเหมือนกันครับกลุ่มพี่โอนแล้วก็โบ๊ท กลุ่มที่สี่จะเป็นกลุ่มหญิงล้วนนะครับคือพี่พลอยและก็พี่เอ กลุ่มที่ห้าจะเป็นกลุ่มชายหญิงชวินแนน โอเคชวินแนนนะครับกลุ่มที่หกนะครับก็จะเป็นกลุ่มผมนะครับมาแทนพี่อภัยพี่อภัยไปเรียนที่อังกฤษนะครับคือกลุ่มซังกับจ๋า ครับ แล้วก็กลุ่มที่เจ็ดจะเป็นกลุ่มชายหญิงเหมือนกันนะครับตุ้นแล้วก็เอ๋ย เอ๋ยนักเปียโนของเรานะครับโอเคก็ยังไงอยากจะรบกวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการผู้ใหญ่หรือใครก็ตามรบกวนอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนด้วยในการที่จะขับเคลื่อนคริสตจักรเราด้วยการอธิษฐานกิจกรรมต่างๆกับคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการประกาศหรือกิจกรรมตามวัยนะครับก็วันนี้หลังเลิกนมัสการนะครับขอรบกวนให้ผู้นำกลุ่ม Reflection Group ทุกคนแล้วก็สมาชิก Young Life ทุกคนนะครับที่จะอยู่ต่อเราจะมีกิจกรรมนะครับก็คืออยากให้ผู้นำกลุ่ม Reflection Group เนี่ยแยกกลุ่มของตัวเองไปตามที่ต่างๆจะใช้ในหอธรรมก็ได้นอกหอธรรมก็ได้ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารว่างนะครับที่จะใช้โอกาสพูดคุยถึงสองหัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยอยากจะให้กลุ่ม Reflection Group แต่ละกลุ่มเนี่ยดีไซน์กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะนำสมาชิก Young Life ทุกคนในการทำกิจกรรมนั้นเช่นสมมติว่ากลุ่มของตีกับทิว เราอยากจะเตะบอลใช่ไหมครับก็ดีไซน์มาว่าจะนำคนกลุ่ม Young Life ทั้งหมดเนี่ยจะไปเตะบอลได้ยังไงครับหรือว่ากลุ่มพี่เออยากจะไปกินที่ไหนก็ตามก็ดีไซน์กิจกรรมออกมานะครับก็เดี๋ยวตัวเวลาแยกตามกลุ่มก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของวันเสาร์หน้านะครับเดี๋ยวจ้าจ๋าจะมาประกาศว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นแต่ให้กิจกรรมที่สองเนี่ยคิดว่าผู้นำทุกคนรู้แล้วว่าเป็นอะไรนะครับคิดคำถามที่เราอยากจะรู้ขึ้นมาเกี่ยวกับการประกาศนะครับโอเคคราวนี้เนี่ย ก่อนที่จะมอบไมค์ต่อไปให้จ้าจ๋าเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่ม Reflection Group ไหนเนี่ยพอเลิกโบสถ์แล้วเนี่ยให้มาหาผมนะครับสั่งนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้มาหาผมได้ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนนะครับโอเคขอมอบเวลาต่อไปให้จ้าจ๋า
ค่ะก็สำหรับสมาชิก Young Life นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมัธยมมหาลัยหรือว่า กลุ่ม Young Pro นะคะในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเราจะมี Sit Chat Evangelism ครั้งที่สองนะคะครั้งแรกเราจัดกันไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว ครั้งนี้พิเศษมากเพราะว่าเราได้รับวิทยาได้รับได้เชิญวิทยากรนะคะจากอาจารย์ปฏิภาณสันติธาดาหรือว่าพี่อ๋องเลขาธิการสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยหรือว่านคทที่เรารู้จักนะคะมาร่วมพูดคุยสัมมนาแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมเล็กน้อยๆภายใต้หัวข้อการประกาศจากการโต้เถียงสู่พระกิตติคุณนะคะเป็นสถานการณ์ที่เราหลายๆคนอาจจะเคยเจอกับตัวหรือว่าเคยได้ยินมาว่าเวลาเราไปประกาศกับเพื่อนหรือว่าในที่ที่เราอยู่เนี่ยบางครั้งสถานการณ์ก็เลยเถิดไปจนถึงการทะเลาะการโต้เถียงวันเสาร์นี้เราจะมาพูดคุยกันกับวิทยากรนะคะว่าทำอย่างไรที่ ถ้าเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วเราจะไม่ปล่อยให้มันไปสู่การโต้เถียงแต่จะเป็นการที่ โอกาสเราจะมองเห็นโอกาสในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นซึ่ง เอ่อเดี๋ยวจะขอรบกวนผู้นำกลุ่ม Reflection ทุกกลุ่มนะคะนี้เราได้ติดต่อกันแล้วว่าให้ช่วยกัน พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มว่าเราเคยเจอหรือว่าเราเคยได้ยินหรือว่าเราคิดว่ามีประเด็นในการประกาศประเด็นไหนคำถามไหน ที่ทำให้ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็รวบรวมมาแล้วเดี๋ยววันเสาร์เราจะเอาคำถามนั้นมาพูดคุยกันนะคะสำหรับกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้ที่สำนักงานคริสตจักรใจผูกพัน บี ที เอส พญาไทถ้าเกิดสมาชิกคนไหนไม่รู้ว่าไปยังไงนะคะก็สอบถามหัวหน้า Reflection Group ได้เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะก็